นี่ต้นมะกอก พ่อบ้าน เอากิ่งมาเพาะชำ ยังไม่ได้ลง นี่พริก ลมวันนั้นแหละแรงมากอะต้นพริกล้ม ร่วงกาวหมดเนี่ย จะได้เนี่ย พอได้ตำอยู่ ไม้มาตอก ทำไว้ หาเชือกมาผูก มัด ติดกับไม้ที่ตอกหลัก พอได้ตำอยู่นะ ประหยัดเงินซื้ออีกเยอะ แต่ก่อนมันงามต้นเนี่ย จิตภามาหักกิ่ง แล้วให้แตกใหม่ อันนี้ก็ตากแดดเนี่ยเพิ่งจะยกเข้ามา ตากแดดนะ ใบไม่มัน ใบออกเหลืองๆ ทำก็พอได้กินอยู่เนาะ ที่จริงมีหลายต้นอยู่ แต่ยกไม่ไหวเอามาแค่นี้ก่อน เพราะบ้านไม่อยู่ แต่ไว้ทางโน้นก็มีร่มอยู่ แถบโน้นบวบ